สวัสดีค่ะ มื้อนี้ บัดนี้มาเฮ็ดค้างบักบวบ ค้างบวบ นี่ ธรรมดามันสิมีสั้นอยู่แล้ว ก็เลยมาดึงเสือก ดึงเสือก ดึงเสือกฟาง ดึงเสือกฟาง เฮ็ดง่ายๆ ทำง่ายๆ ทำง่ายๆ ค่ะ เพื่อนๆ ทำง่ายๆ ทำง่ายๆ ดึงมาทางนี้ก่อน ดึงทางนี้ก่อน เดี๋ยวไปทางนี้ก็สิ เพื่อให้มันแน่นตื้มกัน ให้มันแน่นตื้มกันก็ยึดข้างๆ ไว้อีก ใช้เชือกฟาง ใช้เชือกฟางที่ยึดข้างๆ สานตา สานตา สานตาข่าย สานเอง ทำเองค่ะ สานตาข่าย ตาข่าย เพื่อให้มันแน่นตื้มกัน ล็อกซะ ง่ายๆ ค่ะ ทำแบบให้มัน วัสดุที่มี ทำตาข่ายนะคะ ข้างใต้สิปลูกถั่วค่ะ ข้างนี้สิปลูกถั่ว จะปลูกถั่วค่ะเพื่อน แต่ก่อนงานแบบนี้มันต้องเป็นงานผู้ชาย มันต้องเป็นงานอีพ่อตู้ <laughs> พ่อตู้ไม่อยู่แล้ว เราก็ต้องทำเอง ทำให้มันได้ อยู่คนเดียวให้มันได้ อย่ากลัวการอยู่คนเดียว คนทุกคนมันต้องมีการอยู่คนเดียวล่ะ บ่ได้อยู่มื้อนี้มันก็อยู่มื้อรุ่น โอ้ย บ่งามปานใดตานี่ บ่สวยปานใด แต่ก็โอเค ทำพอให้มันเสร็จ ตาข่ายของครูยายสมเป็นยังไงคะเพื่อนๆ ค่ะ ตาข่ายข้างล่างสิคือ ตรงอยู่พื้นดินนั่นคือ ปลูก มันยังไม่เกิด ปลูกถั่ว ข้างนี้จะปลูกถั่ว พอดีมันมีไอ้นี้ เนี่ย มันมีชั้นตั๊กแตนเก่าค่ะ ชั้นตั๊กแตนเก่าที่มันมีโครงอยู่แล้ว มีโครงอยู่แล้ว อันนี้ก็ปลูกผักปลูกหยังใส่ พอได้กิน แล้วทีนี้ก็เลย ริมรอบรอบริมริมมันนี่ก็เลยจะทำค้าง ค้างง่ายๆค่ะ อยู่หลังบ้านค่ะโอ้นครัว นี่ค่ะ ทำค้างแบบง่ายๆซึ่งทำแล้วมันได้ผลแล้วนี่ไง นี่เด้มันขึ้นค้างมันแล้วนี่ นี่เขาขึ้นค้างแล้วค่ะนี่ แตงเขาขึ้นค้างแล้วเรียบร้อย นี่กำลังเป็นหน่วย จับดอกแล้ว แต่ไม่รู้มันจะติดไหมนี่ ค้างแบบง่ายๆ นี่ เอาเสือกมาเฮ็ดค่ะนี่ จืดเห็นปะ นี่แตงมันติดแล้วค่ะ นี่ไง มันติดลูกแล้วอุ้ยสะออนสะออนสะออนแต่ว่ามีแมงเต่าทอง นี่ไง อันนี้นี่ลูกนี้ก็ติดแล้วค่ะ นี่ ปลูกง่ายเนาะ นี่ปลูกไว้พื้นข้างล่าง ปลูกยกชั้น ชั้นนี้ก็เป็น ปลูกผัก จังสินะ ทั้งข้างกับปลูก เห็ดสั่นให้มันปักแตงบักหยังมันขึ้นแม่นบ่หลังคาก็เป็นบักบวบจังสินะนี่เด้ หลังคามันก็จะเป็นบวบ บวบก็กำลังขึ้นงามแล้ว นี่งามแล้วค่ะเนี่ยเป็นแล้วเป็นแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว หลังคามันก็จะเป็นบวบค่ะ ข้างๆมันก็จะเป็น แตง หลังคาก็จะเป็นบวบเห็นบ่ค่ะย่อยลงมาแล้วนั่นเห็นบ่ นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่า 3 in 1 3 อย่าง ข้างๆเป็นแตง ข้างในเป็นผัก ข้างบนเป็นบวบ โอเคค่ะ สวยงามค่ะ